ทอดไก่ครับ อาหารเช้าวันนี้ ทอดไก่ เป็นหยังอีก เหสี อะไร โอ้ ซุปหมกมี่ อ๋อ หมกหน่อไม้ ซุปมะมี่ เอาลง ทอดไก่ลง ลงเลย ลงเลย เออ โอ้โห เหลืองอร่าม ชวนพี่ชวนน้องมาเด้อครับวันนี้ ส่วนกับผมนั่นสิได้กินซุปหน่อไม้ โอ้ อิหยังก่อ หมกหน่อไม้ใส่หมู ทอดไก่ฝีมือเหสี ส่วนซุปมะมี่ เราก็เดินไปซื้อเอาที่ตลาดนะครับ ซุปมะมี่ ทำไมมันเป็นสีอย่างนั้นน่ะ ซุปมะมี่แม่ค้านี้ เจ้านี้อร่อย มาแล้วครับ เชิญพี่เชิญน้องนะครับ กินข้าวนำกันยามมื้อเช้านะครับ กินข้าวแล้วก็สิแก่วออกฮังนะครับ ไปหาอยู่หากิน อยู่ห้องก็กิน ออกไปก็ทำการทำก็หาอยู่หากิน กินเข้าไปพี่น้อง ตามกินได้กินเข้าไป เชิญแซ่บ เอาผักบ่มีบ่